มาค่ะเรามาร้องสรรเสริญพระเจ้ากัน ข้าต้องการร้องก้องดัง ให้โลกได้รู้ทั่วกันพระองค์ทรงดีเท่าไร ความดีไม่เคยหยุดยั้งเมตตาต่อข้าไม่เปลี่ยนเติมเต็มข้าด้วยพระคุณทรงรักอย่างอัศจรรย์ และข้าร้องเป็นเพลงพระองค์ดีข้าเต้นโลดเพราะว่าพระองค์ดีและข้าร้องตะโกนพระองค์ดี พระองค์ดี พระองค์ดี โอ้โห โอ้ ไม่มีสิ่งใดผู้ใด สามารถเทียบเทียมพระองค์รักพระองค์ลึกเท่าไร ลึกล้ำกว่าท้องทะเล ในคืนมืดมิดของข้าทรงเป็นดังดวงตะวันทรงรักอย่างอัศจรรย์ และข้าร้องเป็นเพลงพระองค์ดีข้าเต้นโลดเพราะว่าพระองค์ดีและข้าร้องตะโกนพระองค์ดี พระองค์ดีทรงดีทรงดีและข้าร้องเป็นเพลงพระองค์ดีข้าเต้นโลดเพราะว่าพระองค์ดีและข้าร้องตะโกนพระองค์ดี พระองค์ดี ข้าสรรเสริญสุดใจ ประกาศร้องก้องไป พระองค์ดี พระองค์ดี ในยามทุกข์และสุข ข้ามีสันติสุขพระองค์ดี พระองค์ดี ข้าสรรเสริญสุดใจ ประกาศร้ งออกไปว่า พระองค์ดี พระองค์ดี ในยามทุกข์และสุข ข้ามีสันติสุข พระองค์ดี พระองค์ดี ร้องเป็นเพลงพระองค์ดีข้าเต้นโลดเพราะว่าพระองค์ดีและข้าร้องตะโกนพระองค์ดี พระองค์ดีทรงดีทรงดีและข้าร้องเป็นเพลงพระองค์ดีข้าเต้นโลดเพราะว่าพระองค์ดีและข้าร้องตะโกนพระองค์ดี พระองค์ดี พระองค์ดี โอ้ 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 พระองค์ดีเอเมนไหมคะพี่น้อง ข้ามีความสุขใจในทางพระเย ซู ข้าจะตามพระองค์ไปตลอดทาง ข้าจะแบกกางเขนเดินตามพระองค์ไปทุกวันจะไม่คิดไกลห่างไม่หลงทางไป โอ้พระเยซู ข้าขอเทิดทูนพระนามพระองค์โอ้พระเยซู ข้ารู้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ข้าจะโห่ร้องเป็นเพลงบทใหม่ถวายจากจิตใจ เพราะพระองค์เป็นความชื่นบานอยู่เรื่อยไป ข้ามีความสุขใจในทางพระเย ซู ข้าจะตามพระองค์ไปตลอดทาง ข้าจะแบกกางเขนเดินตามพระองค์ไปทุกวันจะไม่หันไม่คิดไกลห่างไม่หลงทางไป โอ้พระเยซู ข้าขอเทิดทูนพระนามพระองค์โอ้พระเยซู ข้ารู้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ข้าจะโห่ร้องเป็นเพลงบทใหม่ถวายจากจิตใจ เพราะพระองค์เป็นความชื่นบานอยู่เรื่อยไป ข้ามีความสุขใจในทางพระเยซู ข้าจะตามพระองค์ไปตลอดทาง ข้าจะแบกกางเขนเดินตามพระองค์ไปทุกวันจะไม่หันไม่คิดไกลห่างไม่หลงทางไป จะไม่หันไม่คิดไกลห่างไม่หลงทางไป ไม่หันไม่คิดไกลห่างไม่หลงทางไป ปรบมือสรรเสริญพระเจ้าของเราค่ะ ปรบมือให้กับทีมพี่น้องที่ร่วมรับใช้กับเรา ปรบมือให้กับคนข้างๆที่เป็นเพื่อนร่วมทาง ในเส้นทางที่เราจะเดินตามพระเยซู ปรบมือให้กับสบของเรานะคะ ผู้รับใช้ของเราอาจารย์ธงชัยค่ะ ปรบมือให้พี่เอ๋พี่เอ๋ไปไหนแล้วไม่รู้ ขอบคุณพระเจ้านะคะ ใน พี่น้องใครเคยหิวน้ำบ้างไหมคะยกมือค่ะ โอเคทุกคนหิวน้ำค่ะ ใครเคยเขาเลยก็หิวด้วย <laughs> เพลงนี้ค่ะเขาบอกว่าเนื้อหามันคือเขาบอกว่าจิตวิญญาณของเราอะค่ะกระหายหาพระเจ้า เหมือนที่กวางกระหายหาน้ำนะคะเราไม่ได้เป็นกวางเนาะแต่เราเป็นหนึ่งในการทรงสร้างของพระเจ้าคล้ายๆกวางเหมือนกันใช่ไหมคะ คิดว่าเราทุกคนคงเข้าใจความรู้สึกนี้ดีนะคะการที่เราหิวกระหายพระผู้สร้างแล้วก็คนที่รักเราอย่างไม่มีเงื่อนไขนะคะ ก็น่าจะคล้ายๆกันนะคะกับเพลงนี้ก็ เราจะร้องเพลงนี้จากจิตวิญญาณที่เราบอกพระองค์ว่า เราหิวพระองค์เหมือนหิวน้ำจังเลยอะค่ะ เราร้องด้วยกันนะคะ จิตวิญญาณข้ากระหาย พระเจ้าดุจดังกวาง น้อยกระหายหาน้ำทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ จิตวิญญาณข้ากระหาย พระเจ้าดุจดังกวางน้อยกระหายหาน้ำทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ ทรงเป็นโลกำบังที่เข้มแข็ง ทรงเป็นผู้เดียวที่ข้ารักเธอทูล ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ เราจะร้องเพลงนี้ด้วยกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เหล่ากวางของพระเจ้านะคะ จิตวิญญาณข้ากระหายพระเจ้าดุจดังกวางน้อยกระหายหาน้ำทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ ทรงเป็นโลกำบังที่เข้มแข็งทรงเป็นผู้เดียวที่ข้ารักเธอทูล ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ ทรงเป็นโล่กำบังที่เข้มแข็ง ทรงเป็นโล่กำบังที่เข้มแข็งทรงเป็นผู้เดียวที่ข้า รักเธอทูล ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์
ตอนช่วงที่เรากำลังจะร้องเพลงต่อไปค่ะอยากชวนพี่น้องทำอะไรอย่างหนึ่งนะคะ อยากให้พี่น้องลองทบทวนในสัปดาห์นี้ค่ะแล้วลองนึกหนึ่งเรื่องนะคะที่เราอยากจะขอบคุณพระเจ้าเป็นพิเศษดีไหมคะ นึกคนเดียวก็ได้ค่ะไม่ต้องบอกคนข้างๆนะคะเป็นเมสเสจที่เราสื่อสารกับพระเจ้าดีไหมคะหนึ่งเรื่องในอาทิตย์นี้ ระหว่างที่เราร้องเพลงนี้ไปด้วยกันนะคะ
ทุกทุกครั้งทุกทีที่ลูกต้องพบ อะไร ไม่ว่าจะทุกข์ทนหรือมีความสุข เท่าไร แม้ว่าโลกจะวนเวียนและเปลี่ยนหมุนยังไง ลูกก็ยังรอดพ้นผ่านไป ได้ทุกที เพราะพระคุณนั้นมากมายที่ยิ่งใหญ่ช่างเปี่ยมล้นทำให้ลูกมีแรงจะเดินจากความสับสนอย่างแน่ใจ ในเส้นทางนี้ โปรดให้ลูกขอพระคุณ ไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจ และอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณเสมอไป
ว่าพรุ่งนี้ลูกนั้นจะพบอะไร ไม่ว่าความคาดหวังจะเป็นดังใจ หรือไม่ แม้ว่าโลกจะวนเวียนและเปลี่ยนหมุน ยังไง ลูกก็แน่ใจ ว่าจะผ่านไปได้เหมือนทุกที ขอบพระคุณอันมากมายที่ยิ่งใหญ่ฉันเปี่ยมล้นทำให้ลูกมีแรงจะเดินจากความสับสนยังแน่ใจ ในเส้นทางนี้ โปรดให้ลูกขอพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจ และอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ และขอทรงเมตตา ให้ลูกขอพระคุณเสมอไป โปรดให้ลูกขอพระคุณ ไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจ และอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ และขอทรงเมตตา ให้ลูกขอพระคุณโปรดให้ลูกขอพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจ และอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ และขอทรงเมตตา ให้ลูกขอพระคุณ หมดหัวใจ พระบิดาพระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่เรามีพระองค์เป็นพระเจ้าในชีวิตของเรา เราปรารถนาที่จะเข้าใกล้พระองค์มากยิ่งขึ้น รู้จักน้ำพระทัยของพระองค์ในชีวิตเรามากยิ่งขึ้น ขอพระองค์ทรงเปิดตาใจฝ่ายวิญญาณเราด้วยจากพระวจนะคำของพระองค์ที่ส่งผ่านมายังอาจารย์ธงชัย เราขอฝากมอบช่วงเวลานี้ไว้ในการทรงนำของพระองค์ เราอธิษฐานด้วยใจขอบพระคุณในนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน